บทบรรณาธิการวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ทำไมไม่อุทธรณ์คดีทักษิณผิดมาตรา 112 ทักษิณชินวัตรเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกาหลีใต้โดยใช้ถ้อยคำหมิ่นพระบรมเดชานุภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างชัดเจนตามที่ปรากฏในคำสัมภาษณ์ แต่เรื่องนี้ถูกศาลอาญาชั้นต้นของไทยมีความเห็นให้ยกฟ้องคดีดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าเพราะหลักฐานที่ผู้ฟ้องร้องนำเสนอต่อศาลไม่ชัดเจน โดยศาลอาญาชั้นต้นยกฟ้องคดีนี้เมื่อ 22 สิงหาคม 2568 หลังจากศาลอาญายกฟ้องแล้วมีคำถามว่าทำไมคณะทำงานของอัยการจึงไม่เร่งอุทธรณ์คดี ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สาธารณชนตั้งคำถามกันมาก จนได้ทราบข่าวว่าคณะทำงานของอัยการได้ส่งเรื่องต่อให้อัยการสูงสุดพิจารณาชี้ขาดว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป และหลังจากถูกสาธารณชนตั้งคำถามอย่างหนักก็ทำให้ได้ทราบข่าวว่าอัยการสูงสุดยื่นขยายระยะเวลาอุทธรณ์ไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2568 ได้มีกลุ่มมวลชนอาทิกองทัพธรรมและเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย กปท.ไปยื่นหนังสือต่ออัยการสูงสุดเพื่อขอให้ยื่นอุทธรณ์คดีมาตรา 112 หลังศาลอาญายกฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 คำถามตามมาคืออัยการทำหน้าที่ในคดีนี้อย่างหนักแน่นจริงจังหรือไม่ ทั้งๆที่คดีนี้เป็นคดีสำคัญเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการจงใจหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และต้องไม่ลืมว่าอัยการคือโจทก์ของคดีนี้ เหตุใดโจทก์จึงไม่พยายามดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด อีกทั้งยังมีคำพิพากษาจากศาลอาญาระบุว่าอัยการนำสืบไม่สมภาระในการพิสูจน์ ดังนั้นจึงมีคำถามว่า อัยการตั้งใจทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีคำถามว่าอัยการจงใจทำสำนวนคดีให้อ่อนหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามอัยการควรจะต้องดำเนินการอุทธรณ์คดีต่อให้จบสิ้นที่ศาลฎีกา สิ่งที่น่าสงสัยและน่าตั้งคำถามคือ หากอัยการสูงสุดไม่ทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มกำลัง จะเข้าข่ายกระทำผิดมาตรา 157 หรือไม่ เนื่องจากสาธารณชนเห็นว่าอัยการสูงสุดไม่ตั้งใจทำงานนี้อย่างเข้มแข็งจริงจัง ไม่พยายามแสดงให้สาธารณชนเห็นชัดว่าอัยการสูงสุด ตั้งใจปกป้องพระเกียรติยศของพระเจ้าแผ่นดินอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดังนั้นจึงสมควรที่อัยการสูงสุดจำเป็นต้องอุทธรณ์คดีนี้ และต้องทำให้ความจริงเรื่องนี้ปรากฏต่อสาธารณชนให้ได้ เพื่อให้เกิดความชัดเจนกับสาธารณชนว่าการจงใจหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกระทำได้เป็นอันขาด อย่างไรก็ตามเมื่อสาธารณชนรวมตัวกดดันอัยการสูงสุดให้ทำงานอย่างแข็งขัน ก็ทำให้อัยการสูงสุดส่งตัวแทนคือโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ศักดิ์เกษมนิไครโยค มารับหนังสือที่ตัวแทนกองทัพธรรมและกบท.ยื่นให้อัยการสูงสุด และในการนี้จึงทำให้ทราบว่าอัยการสูงสุดได้ยื่นหนังสือขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์คดีไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนี้ สำหรับคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นคดีที่ถือว่าผู้จงใจกระทำผิดคดีนี้มีเจตนาหยามหมิ่น และอาฆาตมาตร้ายต่อพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีและองค์รัชทายาท รวมถึงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แล้วสำหรับผู้ติดตามคำพูดของทักษิณชินวัตร เมื่อเขากล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดินไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของไทยแล้ว ก็จะบอกตรงกันได้ทันทีว่าลึกๆแล้ว ทักษิณจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของไทยแท้จริงหรือไม่ขอย้ำว่าลองกลับไปพิจารณาคำพูดจากปากทักษิณที่กล่าวถึงบุคคลในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยแล้วจะรู้ซึ้งโดยพลัน